ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะน้องหนูดีนะคะพี่น้องค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเด้อค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะต้นไม้บ่มีแล้วเด้อหน้าบ้านหนูดีเนาะค่ะก็สิเหลียวเห็น ปู่ศรีสุโธแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะศาลปู่ย่าเนาะค่ะแล้วก็แม่ธรณีนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ เปลี่ยนแปลงแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อความเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะของบ้านหนูดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะมาพี่น้องก็สิเห็นจังซี่ล่ะค่ะต้นม่วงบ่มีแล้วเด้อค่ะต้นม่วงต้นบักตองบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะนี่นะคะมาเหลียวเบิ่งสังเกตเบิ่งเนาะค่ะสิมีศาลนี่อยู่ทางหน้าบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เดินมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินทางมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะวันนี้เราก็จะไปถามน้องหนูดีก่อนนะคะเมื่อคืนนี้ฝันดีบ่ค่ะก่อนเลขออกนะคะพี่น้องค่ะไปตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปยโสธรได้เลข049ค่ะ
049
ค่ะ049พ่อตาสวัสดีค่ะพ่อตา น้องหนูดีสวัสดีค่ะเคยยิ้มงามแท้หนูดีค่ะเพราะแต่ออกโรงพยาบาลนะคะพี่น้องค่ะมาแต่โรงพยาบาล
อัน
ค่ะเพิ่งมาจากโรง
แม่นบ่มาบ่
แม่ว่าสงสัยรุ่นเลขอยู่บ้านละมั้งแม่สวยป่านนี้ แม่นั่งย่ำย่ำย่ำโค้งสุดท้าย
37
37คือเก่าบ่เปลี่ยนบ่แปลงค่ะไม่เปลี่ยนไม่แปลงนะคะพี่น้อง อ้าวสร้างโอ้วันนี้คือสร้างคือรูปหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังสาบนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะกำลังสิเป็นเขาที่เขาทางแล้วค่ะพี่น้อง
แล้ว
มาแต่วัด
ป้าสิดูหมอหายายพิมพ์อยู่ ได้อีหยังมาอีก
มาแล้วบ่
มาแล้ว
ซื้อมาก็ไปอยู่บนนี้แม่
ว่าอีหยังอ่ะ
ปัด
เป็นสิ
เขาท่าได้นั่นยาย
เออมันได้มาอีหยังไปกวดอีหยัง
คือเขาท่ามันสิบ่ใบดอกมันสิบ่คูเบิดบ่เนาะ
ดอกเป็นดอกจังซั่น
มันเป็นดอกบ่หั่น
เออ ยังปัดยังหกตัว
ได้ฮอดกระตา
ค่ะน้องดีสวัสดีค่ะสวัสดีก้อนเลขออกลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะเป็นยังไงเนาะไปโรงพยาบาลลูกไปยังไงนะค่ะ
หมอบ่รู้โรค
หมอบ่รู้โรคอีกแล้ว หมอยังคือบ่รู้โรคเนาะหมอนี่เนาะ ค่ะเป็นยังไงมื้อนั้นคือได้เข้าโรงพยาบาลแม่พรก็โอ้เป็นห่วงอย่างไง
จ้า
เมื่อยซื่อ
จ้า
ว่าไปไสก็ตาว่าไปเล่นเวียงวัง
จ้า
ลงไปทำบาดาล กลับบ่ถูกทางบ่หรือจังไดไปลงไปแล้วคือบ่จำทางขึ้นมา เป็นจังได
ปู่แก้วเพิ่นว่าเพิ่นนี่ปู่ศรีโธนาคราชพาลงในถ้ำบาดาลมันก็เลยขึ้นมาบ่ได้มันเมื่อย
โอ้มันเมื่อยว้ายซะแล้วเทื่อหน้าต้องเอามนุษย์กบไปนำแหม เวลาสิลงถ้ำบาดาลแหมที่เขาซอยหายใจแหมตีไปเนาะเทื่อหน้าบอกปู่เด้อก่อนสิลงถ้ำบาดาลเราต้องเอาเครื่องทุ่นแรงไปนำเด้ บ่แม่นลงไปบ่มีเครื่องทุ่นแรงสิแหล้วเนาะพ่อเนาะ ก็เมื่อยก็ล้าจังซี่แล้ว ค่ะ เอาหยังเด้อค่ะพี่น้องเว้าล้อให้เพิ่นยิ้มนำซื่อๆพี่น้อง <laughs> ค่ะ ยังไงลูกฝันดีบ่มื้อนี้ จอมือจอเว้นมาโค้งสุดท้าย
เมื่อคืนฝันว่ายายบัวกับยายลีเพิ่นเอาน้องน้อยมาเลี้ยง
หวยต้องมีหนึ่งเด้นี่คันเอาน้องน้อยมาเลี้ยงน่ะ
จักแหล้วลูกก็บ่รู้น้องน้อยเป็นผู้หญิง
โอ้นาน หวาย ฝันใหม่เว้าฝันใหม่ใหม่ๆหมาดๆเมื่อคืนนี่แม่นบ่ลูก
จ้ะ
ฝันว่าจังไดก็เว้าสู่ฟังอีกใหม่นะ
ฝันว่ายายบัวยายลีเพิ่นเอาลูกเพิ่นนี่เพิ่นอยากได้ลูกมาเลี้ยงเพิ่นก็เลยหาลูกผู้หญิงเป็นน้องน้อยเป็นผู้หญิงกำลังย่างได้นะ
เอา
เพิ่นเอามาเลี้ยง
มาเลี้ยง
เอาใจพี่ว่าสิมาคือมีสิดี
มาเลี้ยงนี่เอามาเลี้ยงจักคนเด็กน้อย
ผู้เดียวจ้ะ
เด็กน้อยผู้เดียวแต่ว่าผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงผู้เดียว
ผู้หญิงผู้เดียวบ่อันเว้าถึงอันผู้ที่เอามาเลี้ยง
จ้ะยายบัวยายลีเพิ่นเป็นผัวเมียกันนะ
โอ้เป็นผัวเมียกันโอ้นึกว่ามันเป็นผู้หญิงทั้งสอง
จ้ะ
ให้ว่าผัวเมียคู่นี้ก็คือว่าเอาเด็กน้อย
เพิ่นเป็นทอมก็เป็นผู้หญิงนะ
โอ
ผัวเมียก็เป็นหยัง้ผัวกับเมียก็เป็นแม่ยิ่งคือกัน
โอ้เป็นแม่หญิงคือกันแม่นบ่แม่เป็นแม่หญิง
อีโบนี่เป็นผู้ชายเป็นผัว
โอ้
อีลี่นั่นเป็นแม่ยิ่งมาแต่ลาวคนลาว
โอ้โอ้ โอ้เพิ่นก็เลยว่าโบลี่เนาะค่ะเป็นผู้หญิงสองคน
จ้ะ
เอาเด็กน้อยมาเลี้ยงผู้หนึ่ง
จ้ะ
บ่แม่นหยังดอก5 FC เพิ่นสิตีเป็น144จังซี่นะลูก
จ้ะ
เออเข้าท่าเด้อล่ะเนาะ แต่ว่าฮะ
กูเบิ่งแม่นี่
เป็นหยัง ว่างได้ก็พ่อ <laughs> บัดนี้ได้ฝันหยังอีกบ่ลูก
ว่าจ้ะ
บัดนี้ปู่เพิ่นมาย้ำให้บ่ว่าเลขของหนูดีนี่คือว่ามั่นใจตัวที่หนูดีเขียนให้แม่พรกับทางช่องแล้ว
จ้ะ
มั่นใจตัวนั้นเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ถ้าถูกบ่ถูกก็บ่เป็นหยังดอกม่วนปู่ไว้ห้ามตีสินไส้เด้อเพราะว่าสินไส้ก็โปรดภายมนุษย์มนาซื่อๆเป็นแนวทางดีกว่าเดา
จ้ะ
ให้ว่ามี หลักที่เฮาสิยึดว่าตัวเลขมันสิไปทางใดมาทางใดจังซี่นะลูก
จ้ะ
ก็บ่ต้องไปซีเรียสมันตรงที่ว่าเลขสิเข้าบ่เข้านะคะพี่น้องคะถ้าเลขถูกเพิ่นก็ดีใจนำพี่น้องป้องไปแต่ถ้าเลขบ่เข้านี่เพิ่นสิหน้างิ้วคิ้วขมวดเลยเด้อค่ะพี่น้องก็ พรพารวยก็เลยพยายามว่าบอกน้องว่าขอเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะก็บ่ได้ไปการันตีกับผู้ใดว่ามันสิเข้า 100% หรือว่า 100% อิหยังบ่ได้การันตีกับไผทั้งนั้นเนาะค่ะผู้ใดมักจัดผู้ใดขัดผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามแนวทางนี่ก็เพื่อ อยากให้พี่น้องว่ามีหลักว่าเลขมันไปทางนั้นมาทางนี้เนาะค่ะถ้าตรงจิตตรงใจก็ค่อยพิจารณาจังซี่นะลูก
จ้ะ
ค่ะบ่ได้ไปซีเรียสตรงนั้นว่าสิเข้าหรือบ่เข้าเด้อลูกเด้อให้เฮ็ดทำใจแบบสบายสบาย
จ้ะ
ถืกก็ซ่ามันบ่ถืกก็ซ่ามันจังซี่นะบ่ต้องถืกก็ดีไปบ่ถืกก็แล้วไป
จ้ะ
เขาออกอยู่เบิดปีเลข เดือนละ2เที่ยพุ่น บ่ต้องไปซีเรียสเด้อลูกเด้อถืกบ่ถืกก็บ่เป็นหยังดอกบ่มีผู้ใดว่าหยังดอกลูกถืกก็ค่ะก็ขอแนวทางเนาะก็ยังว่าขอแนวทาง
จ้ะ จ้ะ
เนาะ คันมันเป๊ะปานนั้นนี่แม่พรบ่ต้องมาเฮ็ดดอก YouTube น่ะนอนอยู่บ้านหาซื้อเลขอย่างเดียวเลยบ่ต้องตะล่อนตะล่อนจังซี่เลยลูก
จ้ะ
บ่ต้องไปให้มันเมื่อยแล้วถ้าไปนอนหาซื้อเลขมันนำมันอย่างเดียวแล้วคันมันแน่นอนปานนั้นเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าลูกกลมๆเนาะมัน จักว่าสิเขาสิหมุนไปใส่ไผจักเขาสิหมุนออกของไผจังซี่นะลูก
จ้ะ
บ่รู้ว่าสิไปตรงของผู้ใดตรงของผู้ใดผู้นั้นฟุกว่าเท่าไป
จ้ะ
ของพวกนี้มัน บ่มีอิหยังแน่นอนนะลูกเนาะ
จ้ะ
นับเป็นชายหยังก็หนูดีเนาะค่ะขนาดระดับอาจารย์บรมอาจารย์จังเก่งเนาะเพิ่นยังบอกตอนนั้นก็คือว่าก็แม่พรไปถ่ายอยู่เทิงภูเทิงผาเพิ่นบอกว่าเนาะ บ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเพิ่นว่ามันก็แม่นความเพิ่นอีหลีน่ะลูก
จ้ะ
เขาบ่เกิน 2-3 งวดหลุยคือกัน
จ้ะ
ก็โดนๆเฮิงๆก็ค่อยเข้ามาอีกเทื่อนึง
ไปเรียนอยู่ไสจังมา
มันเป็นวัฒนจักรนะมันเป็นวัฒนจักรมันเป็นธรรมดาของตัวเลขตัวเบอร์
มันก็มาแต่วัดน่ะ
บางเทื่อก็
โอ้ยวัดจังได๋สิได้คือ
แม่ เอามาค่ะ นะลูกเนาะจังใดก็อยากให้สำบายใจอยากให้ลูกบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องเลขถูกบ่ถูกมันบ่เป็นหยังลูกเป็นแนวทางเด้อบ่ต้องไปซีเรียสอันนี้นะเลขบ่ถูกโอ้ยแม่จ๋าบอกเลขคนบ่ถูกอีกแล้วเครียดมันบ่ได้ลูกมันสิเฮ็ดให้เฮา
จ้ะ
เสียสุขภาพไปนำจังซี่นะลูกเฮาก็คือว่าเฮาแบ่งปันแนวทางอีหล่าก็บ่ได้ว่า
จ้ะ
ฟันธงมาว่าสิออกเด้อจังซั่นจังซี่น่ะก็คือว่าทางทีมงานมาขอก็แบ่งกับปันแม่นบ่ลูกอ่ะอันนี้เขาฮ้องน้ำใจล้วนๆลูกมันบ่ได้ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเฮาไป เก่งมาแต่ไสเนาะลูกเนาะมาขอก็ให้แล้วจักสิถูกบ่ถูกกันว่าอันนี้ก็เรื่องนึงนะลูกเด้อบ่ต้องซีเรียสเด้อบ่ต้องเครียดกับเรื่องตัวเลขตัวเบอร์ เขาก็ดีไปเขาก็เป็นบุญของเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็สิเข้าใจดอก FC เพิ่นรู้จักปานหยังแล้วเพิ่นเบิ่งมาตลอด บ่ว่าสำนักใดค่ายใดมีเข้ามีหลุดเบิดลูกอันใดก็ได้เนาะ ค่ะบัดนี้ก็สิขอพรฝากตอน FC ได้บัดนี้ แต่ว่าความฝันก็ย้ำอีกเทื่อนึงเนาะลูกเนาะ ย้ำสู่ฟังอีกจักเทื่อแหน่
ฝันว่ายายบัวกับยายลีเพิ่นเอาน้องน้อยมาเลี้ยง
แต่ว่าเป็นน้องผู้หญิง
จ้ะ
กำลังย่างได้เนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วก็มีสามหญิงแต่ว่าผู้หญิงผู้ผัดเป็นน้องน้อยเนาะ
จ้ะ
อ๋อก็จะเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะตีอันนี้แม่พรตีเป็น
ไประบมมาอะไรของ
441
จ้ะ
ไปบ้าง
อันนี้ตีเอาเองซื่อๆเด้อจักมันสิจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตอนนี้มื้อนี้รู้สึกว่าคนโทรเขานำอย่างขนาดค่ะเพิ่นบ่เบิ่งได้ YouTube น่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิโทรมาเอาเลขเด้นี่ให้ว่าตัดสายนี่ก็แสดงว่ากำลังถ่ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะตัดสายทิ่มนี่แสดงว่ากำลังถ่ายคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอย่าฟ้าวโทรนำเลยเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะเบิ่งได้เด้อค่ะผู้ใดก็ถาม พร พารวยว่าขอตัวแม่นๆแนวว่าซั่นว่า เอาอีกแล้ว <laughs> ขอตัวแม่นๆแนวว่าซั่นว่าแม่นทุกตัวค่ะตอนเลขยังบ่ออกค่ะตอนเลขออกแล้วมันสิอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ตอนนี้คือว่าให้แม่พรฟันธงจังซี่นะ FC ว่าฟันมาให้แน่แอดมักตัวใดสิซื้อตัวใดจังซี่นะแต่ผู้มาหาข่าวนี่ก็ยังบ่มั่นใจอยู่เด้ตอนเลขออกนี่ตีถูกคือความฝันนั่นล่ะ
จ้า จ้า
เวลาเลขข้างในออกนี่ตีไปทั่วทีบบัดพอเวลาเลขออกปุ๊บตีแม่นปานหยังลูกตีเป๊ะเพิ่น
จ้า
<laughs> มันเป็นธรรมดาเลยลูกค่ะเนาะก็ฝากถึงนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งโลดใน
จ้า
YouTube พร พารวยสุพารวยพร Channel มักตัวใดก็คัดเอาโลดค่ะเนาะเฮาฟันธงบ่ได้
จ้า
แต่ฟันธงได้นี่รวยก่อนหมู่ <laughs> นะลูกเด้อจังได๋ก็ฝากตอนนะคะพี่น้องเด้อ
จ้า
แนวทางเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ วันนี้ก็ขอพรจากน้องหนูดีเนาะค่ะน้องสินไส้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เด้อลูกค่ะ
ขอให้มนุษย์มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินสุขมนุษย์ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วไหลมาเทมาอย่าขาดสายถูกเลขถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจริญเจริญสุผู้สุคนเด้อครับผม
สาธุ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะอันนี้น้องหนูดีเพิ่นให้ตัวใดคืออยู่ตัวนั้นเนาะค่ะตรงแต่ต้นจนจบเนาะค่ะย้ำตัวเดิมเนาะค่ะ514แล้วก็27แล้วก็441นะคะพี่น้องเอ้ามันก็ใกล้ๆกันกับน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักจัดขัดผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถูกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ